สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับช่องอัดไทยเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบอีกหลายๆเหรียญอีกหลายๆรูปแบบนะครับมานำเสนอมาบอกมาเล่าเพื่อเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลในด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับก็ได้นำอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ราคาสิบบาทโลหะสองสีแต่วันนี้จะเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ดูคลิปไปช้าๆดูไปพร้อมๆกันเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับดูให้จบคลิปนะครับข้อมูลทุกอย่างจะได้ไม่ตกหล่นนะครับผลประโยชน์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนั่นแหละครับมากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าอีกหนึ่งเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันแห่งพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นกลางเหรียญมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหา จุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้านะครับพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ และทรงเครื่อง บรมราชภูษิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับด้านบนนี้นะครับชิดขอบด้านบนนะครับ นี่ก็ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับด้านขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสำหรับเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ นี่นะครับรูปพ่อหลวงนั้นดูมิติความสวยงามนั้นด้านหน้านั้นสวยงามมากเลยนะครับเป็นภาพ ของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งงดงามนะครับมีมิติของเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับโลหะสองสีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยครับมาดูลวดลายด้านหลังกันนะครับ สำหรับลวดลายด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อจปรนะครับภายใต้พระมหามงกุฎนะครับด้านขวาและด้านซ้ายของอักษรพระปรมาภิไธยจปรมีตัวเลขไทยประดิษฐ์ว่าสองสาม เก้าหกนะครับ และสองห้าสี่หกนะครับตามลำดับนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับแห่งวันพระราชสมภพ นะครับ ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่าสิบบาทนะครับและข้อความบอกประเทศไทยตามลำดับนะครับโดยมีรูปสี่เหลี่ยมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ ลวดลายลักษณะด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับ เป็นจปรนะครับ นี่นะครับ พระปรมาภิไธยย่อจปรนะครับ ประจำตัวพระองค์ท่านนะครับใต้พระมหามงกุฎนะครับยอดเปล่งรัศมีนะครับ เป็นเหรียญโลหะ ชนิดโลหะสองสีนะครับราคาสิบบาทเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเนี่ยครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญก็อยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเท่ากับเหรียญสิบบาทหมุนเวียนทั่วไปนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับนี่นะครับ จำนวนการผลิตนั้น อยู่ที่สามล้านหกแสนเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านหกแสนเหรียญนะครับณปัจจุบันนี้มีการซื้อขายทางออนไลน์นั้นก็มีการฝากซื้อฝากขายกันนะครับ ทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ตั้งแต่ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ถึง แปดสิบ นะครับหรือเหรียญที่สวยที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อาจจะถึงหนึ่งร้อยนะครับ ราคาจะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่การตกลงซื้อขายระหว่างคนซื้อคนขายนะครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับความเก่าใหม่หรือความสวยงามของเหรียญนะครับแต่ราคาที่แท้จริงก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะครับระหว่างคนซื้อคนขายนะครับเป็นหลักนะครับ ทางออนไลน์ก็มีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับ มีคุณค่าทางจิตใจนะครับมิติของเหรียญก็สวยงามนะครับด้านหน้านี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็น พระปรมาภิไธยย่อจปรนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อยากแนะนำว่า น่าสะสมนะครับ นี่นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะถ้าใครอยาก ขายหรืออยากติดต่อซื้อขายเหรียญนะครับก็สามารถถ่ายรูปของเราฝากซื้อฝากขายทางเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขายดี Lazada Shopee ก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราลงฝากซื้อฝากขายกันได้เลยนะครับทุกวันนี้การซื้อขายทางออนไลน์นั้นบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากนะครับเข้าถึงผู้คนได้เยอะมากนะครับ ก็สามารถถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับโทรศัพท์เครื่องเดียวของเรานะครับก็สามารถซื้อขายกันได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยกับช่องอัดไทยนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบก็จะนำมาอัปเดตให้พี่เพื่อนๆนักสะสมทุกคนนะครับได้รับชมรับทราบเป็นข้อมูลเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับอาจจะมี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นให้กับพี่ๆเพื่อน ไว้คอยติดตามสื่อสารกับทางช่องของเรานะครับหรืออาจจะเป็นการส่งรูปมาประเมินราคานะครับทางช่องของเราก็จะมีความยินดีนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมี ไอ ดี ไลน์ มาให้ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม